ไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับมีสองตายายที่ฝังเงินเอาไว้แล้วก็ลืมครับฝังเอาไว้สามปีพอนึกขึ้นได้ขุดขึ้นมาใหม่ปรากฏว่าสภาพธนบัตรนั้นผุพังไปแล้วตอนแรกทั้งคู่คิดว่าใช้การไม่ได้แล้วนะครับจะเอาไปโยนทิ้งดีที่อดีตลูกสะใภ้มาเห็นซะก่อนครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับยายเบงกับตากันเนี่ยพาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่ฝังเงินซึ่งคุณยายเองก็บอกว่าจำไม่ได้ว่าหย่อนเงินลงไปกี่ครั้งแต่พองัดเอาเงินออกมาเนี่ยก็พบว่ามีสภาพอย่างที่เห็นครับก็คือมันผุพังไปหมดแล้ว นอกจากนี้ยังมีเงินเหรียญอีกครึ่งถุงด้วย ด้านอดีตลูกสะใภ้เล่าว่าไปหาตายายที่บ้านแล้วคุณตาก็หยิบเงินในสภาพชำรุดออกมาให้ดูซึ่งเดิมทียายจะเอาไปทิ้งแล้วเพราะเห็นว่าใช้ไม่ได้ตนก็เลยบอกไปว่าจะเอาไปแลกที่ธนาคารให้ ฝั่งยายก็เลยเอาเงินแบงค์พันที่อยู่ในสภาพเก่าแล้วก็ขาดชำรุดมาให้แปดใบครึ่งแบบนี้นะครับ อดีตลูกสะใภ้บอกว่าเงินที่ตายายทั้งสองเอาไปฝังดินเป็นเงินที่รัฐบาลอุดหนุนการทำนาและเงินคนชราเก็บไว้สามปีแล้วซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเงินที่เหลือถูกฝังไว้ที่ไหนบ้างเพราะว่าทั้งคู่จำไม่ได้ครับ